สวัสดีนะคะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มคอมเมนต์จากโปรไฟล์คนไทยนะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากได้ยอดคอมเมนต์ตรงนี้เพิ่มนะคะ ก็มาดูวิธีการกันนะคะก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะคะ พิมพ์คำว่า KM Social หรือกดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันไปได้เลย เว็บไซต์ KM Social จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปีเลยนะคะ จึงเชื่อมั่นได้เลยว่าเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลย เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งาน อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้นะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google กันได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว เคยเข้าใช้งานกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ KM-Social นะคะ ไปที่หมวดคำสั่งมือใหม่ตรงนี้จะมีหมวดหมู่อยู่ตรงนี้นะคะ หมวดหมู่ตรงนี้จะมีอยู่หลากหลายบริการหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ หมวดหมู่บริการตรงนี้วันนี้จะเลือกเป็นบริการของเพิ่มคอมเมนต์นะคะ ของ Facebook ก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ จะเป็นตัวนี้นะคะ บริการนะคะด้านในนะคะ มีถึง 4 บริการกันเลย ขอเลือกเป็น 1858 นะคะ จะเป็นตัวคนไทยกำหนดเห็นตัวนี้ด้านบนสุดนะคะ ในคำอธิบายตรงนี้เป็นคำอธิบายของแต่ละออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อกันไปได้เลย ลิงก์ตัวนี้คัดลอกกันมาได้เลยนะคะ จากโพสต์ที่การจะใช้บริการ ขอเลือกเป็นโพสต์นี้ละกันนะคะ กดเวลาเข้าไปด้านในได้เลยค่ะ คัดลอกลิงก์และนำไปวางกันได้เลยนะคะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยนะคะเห็นยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ยอดเดินคอมเมนต์อยู่ที่ 8 นะคะ คัดลอกลิงก์แล้วนำมาวางกันได้เลย จำนวนตรงนี้นะคะขั้นต่ำอยู่ที่ 10 นะคะ ก็มาใส่คอมเมนต์กันก่อนนะคะ 1 คอมเมนต์ต่อ 1 บรรทัดนะคะ ตอนนี้นะคะก็ใส่คอมเมนต์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มีความสุขมากๆทั้งหมดกันเลยนะคะ ได้เห็นกันนะคะว่าเป็นของทางเราเองนะคะ กดส่งกันไปได้เลยค่ะ ก็มาดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้คือออเดอร์ของเพื่อนเองทั้งหมดที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้ว เพื่อนๆสามารถย้อนกลับมาดูรายละเอียดของแต่ละออเดอร์กันได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้นะคะ รอระบบดำเนินการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีอยู่ 2 ช่องทางค่ะ จะเป็นตัวสแกน QR Code กับคริปโตนะคะ สามารถเติมเงินกันไปได้เลยนะคะ บริการนะคะ ในตัวบริการตัวนี้นะคะ ทุกๆบริการเลยและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่ในกันทั้งหมดเลยค่ะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนและสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่น 5% กันเลยค่ะ มาดูติดต่อแอดมินกันค่ะ ติดต่อแอดมินตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลน์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันถึงได้เลยนะคะ ส่งเลขออเดอร์ได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยค่ะ ส่งตัวกันไปได้เลยนะคะ ตอนนี้กลับไปดูที่
ตอนนี้นะคะยอดคอมเมนต์ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่อยๆขึ้นกันมาแล้วนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ KMP Social ตัวนี้ กดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันมาได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมกัน